แม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายระดับน้ำลดลงเกิดสันดอนทรายกลางน้ำโขงเรือสัญจรไปมาลำบากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านี่เป็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูแล้งครับ ระดับน้ำโขงช่วงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายอยู่ที่ เก้าสิบหก เซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่ง สิบเอ็ด เมตรโดยมีแนวโน้มลดระดับลงเรื่อยๆเนื่องจากใกล้เข้าสู่ฤดูแล้งประกอบกับการกักเก็บน้ำจากเขื่อนในต่างประเทศก็ส่งผลทำให้ระดับน้ำโขงลดระดับหรือว่าทรงตัวอยู่ในช่วงต่ำกว่า หนึ่ง เมตรเกิดสันดอนทรายกลางแม่น้ำโขงเรือขนาดเล็กทั้งเรือประมงของไทยและลาวก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจรหากไม่เชี่ยวชาญอาจจะเกิดอันตรายได้ เช่นเดียวกับที่จังหวัดยโสธรก็เริ่มได้รับผลกระทบจากภัยแล้งครับโดยลำน้ำซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำชีช่วงที่ไหลผ่านพื้นที่บ้านใหม่ชุมพรตำบลเดิดอำเภอเมืองยโสธรระดับน้ำลดต่ำลงอย่างรวดเร็วขณะที่ชาวนาที่มีที่นาอยู่ตามแนวลุ่มลำน้ำก็ได้พากันทำนาปลังเป็นจำนวนมากเพื่อทดแทนการทำนาปีที่ถูกน้ำท่วมชาวนาต้องสูบน้ำจากลำน้ำขึ้นทำนาปลังตอนนี้หลายคนเกรงว่าปริมาณน้ำอาจจะไม่เพียงพอในการทำนาปลังด้วยครับ